สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพ้อกันครับ กับกระผมครับโชค ชัชวาล มื้อนี้วันที่ 19 เมษายน 2563 กับแนวทางฮานอยพิเศษครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เป็นจังไหนน้อพี่น้องวันที่ 18 เมษายนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันนิดนึงครับ สำหรับเมื่อวานนี้บนออก 96 เนาะล่างออก 53 นะครับแล้วก็แนวทางของเรานะครับ วางไว้6เก่านะครับออก96ครับออกตัวกลับกันครับพี่น้องออกบนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ออกนอกกรอบนะครับที่วงไว้พี่น้องครับ พี่น้อง บ่จำเป็นต้องตามวงนะครับพี่น้องมักตัวใดที่ชื่นชอบก็เอามารูดไปเลยนะครับเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ออกตัวกลับนะครับ69นะครับก็เป็น96เนาะ สำหรับมื้อนี้ครับวันที่19เมษายนครับพี่น้องมาพิจารณาเบิ่ง นะครับวันที่19เมษายนนี้ระวังเบิ้ลด้วยนะครับ7700วาง1289ไว้ สำหรับแนวทางนะครับเนาะตามล็อกนี้ครับส่วนตัวหลุดเก่าลงมาหลุด8ลงมานะครับมีเสริมเล็กหน่อยมี0767นะครับ ส่วนอื่นๆพี่น้องสามารถหลุดตามอำเภอใจตามใจสอบ ท่านที่รูด0กับรูด0ท่านที่รูด2กับรูด2รูด1กับรูด1ไป นะครับอยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ สำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับ ID ไลน์ตามนี้นะครับโชคเต็งหนึ่งนะครับพิมพ์เข้าไปในค้นหา นะครับกับพิมพ์เข้าว่าโชคเต็งหนึ่งนะครับซื้อกับสิขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเขามาในไลน์กลุ่มพิเศษกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับกสิลงในไลน์กลุ่มให้ต่างหากนะครับ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้แจ้งให้พี่น้องทราบ นะครับแจ้งให้พี่น้องทราบ พุทธท่านใดมีโชคมีลาภก็จะค่อยไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับเนาะ เอาละครับพี่น้อง ให้พี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแต่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้พี่น้อง นะครับกสิบ่ได้พลาดในส่วนที่เวลาเอาคลิปลงท่านที่กดกระดิ่งไว้ก็สิได้ หูข่าวทันทีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บห่างจากโควิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอให้ท่านจงโชคดีทุกท่านเด้อโชคดีปันมานสู่ผู้สุขคนพี่น้องบ้านเฮาโชคดีครับสวัสดีครับ